ในการทำงานทางด้าน neuroscience เราก็มีโอกาสได้พบเจอสัญญาณมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ อี อี จี สัญญาณ neural spiking หรือว่าสัญญาณที่เป็นรูปภาพของ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ เอ็ม อาร์ เอส ไอ ที่เป็นรูปภาพโดยที่แต่ละพิกเซลในภาพเนี่ย ก็จะมีสเปกตรัมควบคู่กับมันด้วย หรือว่าเราจะเรียกว่า voxel แทนพิกเซล เวลาเราเรียนวิชาพวก signal processing เราจะนิยาม signal ว่าเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่ง ฟังก์ชันที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่มี ค่าเป็นจำนวนจริงหรือ real value อย่างในที่นี้เป็นภาพ โคไซน์ที่มีความถี่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยที่แกน x เนี่ยเราก็จะเขียนเป็นแกนเวลา ส่วนแกน y ก็คือค่าต่างๆของฟังก์ชันเนี้ยเราก็มองว่าเนี่ยเป็น signal ประเภทหนึ่ง Signal เนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนจริงเสมอ มันเป็นจำนวนเชิงซ้อนก็ได้ หรือเป็น complex number ก็ได้ complex number เนี่ยโดยทั่วไปมันก็จะมี real part ก็คือตัว a ตรงเนี้ย แล้วก็บวกด้วย i b โดยที่ b เนี่ยเป็น imaginary part โดยที่ i มันก็คือ square root ของลบหนึ่ง เราพูดถึง complex number เราก็จะพูดถึง magnitude ของมัน ว่าเวกเตอร์เนี้ยมันมีความยาวเท่าไหร่ โดยที่สูตรมันก็คือ square root แล้วก็เอา real part ยกกำลังสองบวก imaginary part ยกกำลังสอง หรือว่าเราพูดถึง argument ด้วยก็คือบอกว่ามุมเนี้ยมันเป็นมุมเท่าไหร่ เราก็ สามารถอธิบาย complex number ด้วย real part บวก i imaginary part ก็ได้ หรือว่าเป็น magnitude กับ phase ก็ได้ สำหรับ หลาย ๆ สาขาวิชา เช่นคนที่เรียนวิศวะไฟฟ้า เราจะใช้ตัว J แทนตัว I ในการบอกว่าอันเนี้ยมันคือ square root ของลบหนึ่ง เพราะว่าใน หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราใช้ I แทนกระแส เราก็เลยใช้ตัวอื่นแทน ตัวเนี้ย เพื่อไม่ให้มันสับสน Signal ที่เราเห็นในชีวิตจริงเนี่ยมันก็มี signal ที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนเหมือนกันเป็น complex number เวลาเราจะ plot ผลเนี่ยมันก็จะแตกต่างจาก signal ที่เป็นจำนวนจริงละ เราอาจจะบอกว่างั้นเราใช้สอง plot ในการอธิบาย signal อันหนึ่ง โดยที่ plot แรกเป็นเอา real part มา plot plot ที่สองเอา imaginary part มา plot ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ magnitude กับ phase มา plot แทนก็ได้เหมือนกัน โดยที่การ plot แต่ละอันเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ตัว signal เนี่ยก็แบ่งได้เป็นอีก สอง ประเภทหลักๆ ประเภทหนึ่งก็คือ continuous time signal กับอีกอันหนึ่งคือ discrete time signal ใน continuous time ค่า t เนี่ยมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ในขณะที่ตัว discrete time signal เนี่ยมันจะมีค่าเป็น discrete ถ้าเราเอามาเขียนก็จะสามารถเขียนเป็น sequence ของตัวเลขก็ได้ อย่างเช่นในที่นี้ discrete เนี่ยมันมีอยู่ ยี่สิบ จุด เราก็สามารถเขียนเป็นเวกเตอร์ที่มีความยาว ยี่สิบ element ก็ได้ ในสถานการณ์จริงเนี่ยเรามักจะเอาพวก discrete time เทคโนโลยีมาใช้ ถึงแม้ว่าเราจะ process ข้อมูลที่มันเป็น continuous ก็ตาม โดยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเอาตัว continuous signal เนี่ยไปผ่าน ซี ทู ดี ก็คือเปลี่ยนจาก continuous เป็น discrete time โดยที่เราก็จะเก็บมาแค่บางส่วนของ continuous time นั่นแหละ เราก็จะได้ signal ตัวเนี้ยที่เราเรียกว่า discrete มา หลังจากนั้นเราก็เอาไปใช้ discrete time system เนี่ยมา process อะไรบางอย่าง จนเราได้ output ออกมา ในหลาย ๆ สถานการณ์เราจะพบว่าการประมวลผล signal ใน discrete time เนี่ยมันยืดหยุ่นกว่า ราคาก็ถูก แล้วก็สามารถเขียนโปรแกรมได้ สามารถ reproduce ได้ง่าย หัวข้อต่อมาก็คือหัวข้อเรื่อง sampling สมมุติว่าเรามี continuous time signal มาเนี่ย แล้วเราอยากจะ sample มันเปลี่ยนให้เป็น discrete time เราทำได้อย่างไรบ้าง วิธีหนึ่งที่ง่ายมากๆ คือเราจะเก็บข้อมูลจาก signal ยาวๆเนี่ย continuous time เนี่ยมาด้วยระยะห่างเท่ากันเสมอ อย่างเช่นเราบอกว่าเราจะเก็บทุกๆ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า วินาที ตรงนี้ก็มีคำนิยามว่าตัว t คือระยะห่างระหว่าง สอง จุดเนี้ยเราจะเรียกว่า sampling period แล้วเราก็จะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า sampling frequency หรือ sampling rate ก็คือเอา หนึ่ง หารด้วย sampling period ในที่นี้ก็จะได้มาเป็นค่า สี่สิบ หน่วยมันก็คือ hertz แล้วก็มีคำหนึ่งก็คือ signal duration ก็คือ signal เราเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ ในที่นี้เราเก็บมา ศูนย์จุดห้า วินาที เราก็จะบอกว่า signal duration เป็น ศูนย์จุดห้า วินาที ทีนี้เรามาดูว่าแล้วสิ่งที่เราเก็บมามันคืออะไร อย่างในที่นี้จุดที่เวลาศูนย์ของ signal สีแดงเนี่ย มันก็ตรงกับจุดที่เวลาศูนย์ของ signal สีน้ำเงิน เราก็จะบอกว่า x ศูนย์ของสีแดงเนี่ยมันเท่ากับ x subscript c ศูนย์เหมือนกันของสีน้ำเงิน โดยที่สีแดงนี้เราหมายถึง discrete แล้วก็สีน้ำเงินในที่นี้หมายถึง continuous time signal อย่างเช่นมาดูเวลาที่ สาม ของ signal สีแดง มันก็คือเวลาที่ สาม คูณ t ของ signal สีน้ำเงิน เพราะว่ามันรอไป t สอง t สาม t ถึงจะเจอจุดนี้ หรือถ้าเวลาที่ ห้า ของ signal สีแดง ก็คือเวลา ห้า t ของ signal สีน้ำเงิน หรือถ้าเราเขียนเป็นความสัมพันธ์ทั่วไปก็คือว่า signal ใน discrete time xn มันจะเท่ากับ x subscript c ของ n คูณ t ก็คือ sampling period ของเรา เราก็มาลองดูตัวอย่าง signal ของเรา ในที่นี้เป็น signal ที่เป็นฟังก์ชัน sin ที่มีความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเก็บ signal เนี่ยมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นเราบอกว่าเราจะเก็บ signal มาด้วย sampling rate สองร้อยห้าสิบหก เฮิรตซ์ หรือว่าถ้าเราแปลงเป็น sampling period ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ วินาที ก็แสดงว่าจุดสองจุดใน signal สีแดงเนี่ยมันจะห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ วินาที ก็จะเห็นว่าถ้าเราดู signal สีแดงเนี่ยมันก็ดูมีความสอดคล้องกับ signal สีน้ำเงิน ต่อมาเราจะลองลดค่า sampling rate ลงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เฮิรตซ์ ก็คือลดลงครึ่งหนึ่ง เราก็จะเห็นว่า sampling period มันก็จะใหญ่ขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด วินาที ในที่นี้ก็จะเห็นว่าระยะห่างระหว่างจุดมันเริ่มมากขึ้น แต่เราก็อาจจะยังพอเดาได้ว่า สีแดงเนี่ยมันมาจากฟังก์ชันอะไร สมมุติเราลดลงไปอีก เหลือ sampling rate เท่ากับ หกสิบสี่ ก็จะพบว่ามันเริ่มดูยากขึ้นแล้วว่าอันนี้มันเป็นสัญญาณที่เป็นฟังก์ชัน sin หรือเปล่า หรือว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วถ้าถึงจุดหนึ่งเริ่มบอกยากมากๆ สมมติเราใช้ sampling rate เป็น สิบหก เฮิรตซ์ ในที่นี้ในเวลาเนี้ยเราก็จะเก็บมาแค่ แปด จุด โดยที่มีค่าเป็น ศูนย์ ตัวต่อมาเป็น หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง จากตรงนี้มันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเราบอกไม่ได้เลยว่าอันนี้คือสัญญาณอะไรกันแน่ เราบางคนอาจจะมาบอกว่าอันนี้มันคือ sin ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะเดินมาแล้วก็บอกว่ามันคือ sin ที่ สี่ เฮิรตซ์ หรือบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ฟังก์ชัน sin ด้วยซ้ำ จากตัวอย่างนี้เราก็เห็นว่าการที่เราลดค่า sampling rate เนี่ยถึงจุดหนึ่ง มันก็จะทำให้ signal สีแดงเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับ signal สีน้ำเงิน แต่ข้อดีของการลด sampling rate ก็คือว่าเราลดจำนวน sample ที่เราเก็บมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหาจุดสมดุลได้ว่าลดจำนวน sample ให้ลดลงในขณะที่มันยังสามารถ represent signal สีน้ำเงินได้อยู่เนี่ย เราก็สามารถเอาไป process ต่อได้โดยที่ใช้ทรัพยากรน้อยลงได้ เราสามารถใช้ sampling theorem ในการช่วยเราเลือก sampling rate ได้ โดยที่ทฤษฎีด้านบนเนี้ยเป็นทฤษฎีที่คุณแชนนอนเขานำเสนอเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว เราสามารถอธิบายทฤษฎีนี้ให้มันง่ายขึ้นนิดนึง โดยการที่เราบอกว่าสมมติว่า signal สีน้ำเงินของเราที่มันอยู่ใน continuous time เนี่ย มันประกอบไปด้วย signal ที่มีความถี่ไม่เกิน W Hertz ถ้าเกิดเราเลือกใช้ sampling rate ที่มากกว่า สองคูณ W Hertz เนี่ย จนเราได้ signal สีแดงมา เราสามารถสร้าง signal สีน้ำเงินกลับมาจาก signal สีแดงได้ ความสำคัญมันก็คือว่าหลาย ๆ ครั้งการทำงานจริงเนี่ยเราเก็บข้อมูลที่มี sampling rate ค่อนข้างสูงมาก ๆ แล้วมันใช้ทรัพยากรการคำนวณมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราพบว่าสัญญาณอันนั้นอาจจะเป็นสัญญาณ อี อี จี เราสนใจความถี่ไม่เกิน สิบสอง เฮิรตซ์ ซึ่งก็แปลว่าเราสามารถลด sampling rate ลงจากเดิมก็ได้ ขอแค่ว่าให้มันมีค่ามากกว่า สอง คูณ สิบสอง ก็คือให้มันมากกว่า ยี่สิบสี่ เฮิรตซ์